โอ้ยบัดนี้ สดคำแรกเหมือนกันนะ พี่น้อง บัดนะ สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันกับเขาหละพาแซ่บ channel อีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ผมสิมากินลาบเทาครับแต่ว่าอันนี้คุณยายเฮ็ด ลาบเทา ยังบ่ทันได้ครบเครื่องปานใดเดี๋ยวผมสิมาปรุงเพิ่มกันแล้วกัน อันนี้เป็นผักแกล้มครับนี่ผักกาดเขียว ปี ผักกาดเขียวใหญ่ นี่เป็นพริก พริกน่าจะบ่เผ็ดนะนี่เขาเรียกว่าพริกเอียงกับบ่รู้นี่อันนี้เป็นของเผ็ดแน่นอนพริกกะเหรี่ยงครับ ขาดบักเขือคืนนะครับบักเขือคืนใส่ลาบเทาผมไปหา เก็บมา อยู่สวนนวิทย์ <laughs> ได้นำนวิทย์มา กับอัน ตะไคร้ครับพี่น้องนี่ ตะไคร้อ่อนๆหัวตะไคร้ กินกับลาบเทา มันสิหอมเข้ากัน ผักกาดดอก ผมก็เก็บมาจากสวน อยู่นำ อีแม่ปลูกไว้ ผมก็ไปเก็บมากิน ผักเรางามงาม แล้วก็สิมีผักชีหอม นี่เป็นผักชีหอม ผักชีหอมแบบ ต้นใหญ่ๆอ้วนๆนะพี่น้อง เอาวางไว้ใส่ละ เต็มไปหมดแล้วเอ้า นี่แหละ นี่วางนี่ก็ได้ เอา ที่นี่เฮาก็สิมา ปรุงเพิ่มลาบเทาก็แล้วกัน ซีมเบิ่งก่อน คุณยายเฮ็ดมา เดี๋ยวเราต้องปรุงเพิ่มจังหน่อย มีปูดองใส่พร้อมด้วยนี่ เดี๋ยวผมใส่ปูดองนำปูมันๆเด้ นี่ ใส่ปูดองพร้อม บีบบักนาวใส่ได้บ่เนี่ย ปึ๊บ ลาบเทาพี่น้องลาบเทา ผมบ่รู้ว่าเพิ่นใส่บักนาวบ่แต่ว่าผมใส่นะผมมัก นี่บักเขือคืนซอยใส่ ไปหาเก็บบักเขือคืนมา จนได้ เพื่อสิมาใส่ลาบเทานี่แหละพี่น้อง <laughs> ปึ๊บ ตะไคร้ก็ หั่นใส่ให้มันหอมๆ มันสิเข้ากัน ถ้าใส่ตะไคร้ กับลาบเทานี่ เป็นสาหร่ายอีสานล่ะลาบเทาอยู่ในน้ำจืดล่ะพี่น้อง คนอีสานมักกิน ไว้ถ้ากินแกล้มก็ได้ บักพริกหน่วย นี่ เพื่อความ เพิ่มความเผ็ดเข้าไป ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เอาส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ ช้อนเดียวพอแล้วเพราะว่า คุณยายปรุงมาแล้ว ใส่พริกป่นอีก เพื่อกะทิบ่เผ็ดนะผม มักกินเผ็ด ส่ำนี้แหละพี่น้องบัดนี้มากินบัดนี้ ส่งให้เข้ากัน นี่คือลาบเทานะพี่น้องนะ ลาบเทาเมนูอีสานบ้านเฮา โอ้ยเทาสดสด สดคำแรกเหมือนกันนะ พี่น้อง จางไปนิดนึง ใส่น้ำปลาอีก น้ำปลาอีกนิดนึง โอ้บักเขือขึ้น เข้ากันเป็นอย่างเลย นี่ปูดองป่ะนะ ครับ เอาลองพริกหยวกมัน บ่เผ็ดพี่น้อง พริกอันนี้มันบ่เผ็ดหรอก แต่ว่า มันก็เหมือนเป็นผักนะ เอามากินเป็นผัก เป็นพริกหยวกว่ะ อิ่มแล้ว กินทำนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินข้าว ข้าวเดียวอิ่ม แซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ ขอลาพาแซ่บ channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ